สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วครับนะ มีมาเสนออีกแล้วครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นคนแรกเลยนะครับผมนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ MT-03 เดี๋ยวนี้เข้ามาแล้วครับผมเข้ามาแล้วนะ MT-03 คันนี้ ปี 18 เลยนะครับผมของแต่งก็พอมีนะครับพร้อมออกทริปเลยนะคันนี้ปี 18 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยครับผมนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผมสวยๆเลยนะข้างหน้านะไฟใสๆเลยครับชิวสวยๆของแต่งก็ มือเบรกมือคลัตช์แต่งมานะครับผมนะนี่สวยๆเลยกระปุกน้ำมันเบรกก็แต่งมาเหมือนกันโช้คไม่รั่วไม่ซึมเหมือนเดิมนะครับผมนะนี่โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับยางผมเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นนะยางเดิมจริงๆมันก็เหลือเหมือนกันนะเหลืออยู่แต่มันแตกแล้วมันไม่ดีนะผมเปลี่ยนใหม่ให้2เส้นเลยนะนี่ อ่ะสวยๆเลยครับผมโดยเดิมนะถือว่าสวยนะผมว่ารถปี 2018 เนาะ MT-03 นะครับ Yamaha MT-03 นะกระปุกน้ำมันเบรกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เนาะมันแตกแล้วนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่กระปุกน้ำมันเบรกหลังเนาะนี่สวยๆเลยครับท่อแต่งนะครับเป็น ฟูลเลยนะ เชื่อมมาติดเลยนะเป็นฟูลเลยนะนี่ใครที่ไม่ชอบปลายก็สามารถไปเปลี่ยนปลายได้เนาะนี่แกะแค่ ปลายเฉยๆก็เปลี่ยนได้แล้วเนาะนี่สวยๆมีท้ายสั้นแต่งมาด้วยนะครับผมนะยางเปลี่ยนให้2เส้นเลยหน้าหลังเลยนะ โดยรวมถือว่าสวยครับสวยโซ่อีกนะ โซ่จริงๆมันเหลือนะมันเหลือนะนี่เหลือเยอะมากเลยครับผมนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่โซ่ใหม่เลยไม่ต้องกลัวนะเปลี่ยนให้ใหม่ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะนี่ตามการใช้งานนะ รถปี 2018 เนาะโดยรวมถือว่าสวยครับเครื่องดีนะเครื่องดีนี่มีรอยขีดโค้งขีดข่วนอย่างนี้ใครไม่ซีเรียสจัดได้นะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมนะ หรือ ใครอยากจะซื้อสดก็ได้นะครับผมนะขายแค่65นะ 65,000 บาทนะขายแค่ 65,000 บาทรถปี 2018 เนาะ ออกห้างนี่เกือบ 200,000 นะครับนะมือหนึ่งนะเกือบ 200,000 นะ แสนกว่านะเกือบ 200,000 เลยนะรถปี 2018 สวยๆ Yamaha MT-03 สีดำนะใครชอบแบบ สีดำก็จัดได้เลยนะผมนะคันนี้สวยเลย โดยรวมถือว่าสวยครับนะเครื่องก็สวยๆนะอาจจะมีลอกนิดหน่อยเนาะสวย ท่อก็สวยๆอยู่เลยนะคอท่อยังใสๆอยู่เลยนะนี่อาจจะมีรอยดินแดงนิดๆหน่อยๆเนาะโดยรวมถือว่าสวยครับสวยเลยแหละ นะ เช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่าง ปกติทุกอย่างนะครับเช็คเครื่องให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวครับผมนะซื้อจากร้านไปในช็อปอุ่นใจแน่นอนเนาะนะอุ่นใจแน่นอนไม่ต้องกลัวสวิตให้ฟรีทุกอย่างเลยนะ ออกจากร้านอ่ะไม่ต้องกลัวอยู่แล้วรับประกันหลังการขาย2เดือนหรือ 1,000 กิโลนะครับถ้ามีปัญหาผมสวิตให้ฟรีทุกอย่างนะก่อนส่งลูกค้าทุกคันผมเปลี่ยนน้ำมัน เบรกให้เปลี่ยนไส้กรองให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เติมน้ำมันให้อีก 300-400 บาททุกคัน นะไม่ต้องกลัวครับผมนะไม่ต้องกลัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมถ่ายข้างหลังเนาะข้างหน้ามันเต็มแล้วนะ <laughs> มันเอาขึ้นไม่ได้แล้วผมก็เลยมา ถ่ายให้ดูข้างหลังนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นสีดำเนาะของแต่งก็พอมีนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ มีที่ปิดแฮนด์ให้ด้วยนะ นี่สองข้างเลย มือเบรกมือคลัตช์ก็แต่งมานะ ไม่ถึง 30,000นะครับ ไม่29,000เนาะไม่29,000คันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมนะ กรุงเทพและปริมณฑลผม ส่งฟรี จัดฟรีเนาะนะ ไม่ต้องกลัวนะ ซื้อสดลดได้นะครับนะ ซื้อสดลดได้นะ สามารถทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากจะซื้อสด อยากจะซื้อผ่อนได้หมดนะครับผมนะ ของแต่งก็ประมาณนี้เนาะ มีพวกท่อแล้วก็มีท้ายสั้น มีมือเบรกมือคลัตช์ไฟเลี้ยวก็แต่งมานะครับ ไฟเลี้ยวแต่งมานะ ไฟหน้ายังใสๆอยู่เลยนะ บางคันผมได้มานี่คือ มัวแล้วนะ มัวแล้ว MT-03 นี่เกือบทุกคันนะ ผมว่าเป็นนะ แต่คันนี้สวยหน่อยนะ คันนี้สวยหน่อย อกลงอกล่างก็คือสวยๆเลยนะ ทุกซอกทุกมุมเนาะ ผมถ่ายให้ดูนะ <laughs> ทุกซอกทุกมุม บางคนอาจจะไม่ได้มาดูด้วยตัวเองเนาะ อาจจะดูผ่านคลิปได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดดูผ่านคลิปได้เลยครับ มีตำหนิตรงไหนผมก็ถ่ายให้ดูหมดเนาะ ตรงตามคลิปนะครับ ไปถึงลูกค้าก็ตรงตามคลิปแน่นอนไม่ต้องกลัวนะ เบาะสวยๆนะ มีรอยตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนาะ ประมาณนี้ครับ รถใช้งานเนาะ คำเตือนก็ยังอยู่ครบนะครับนะ สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะ ประมาณนี้เนาะ รถปี 18 นะครับ คันนี้เป็นปี 18 นะ มือหนึ่งแพงนะครับ มือหนึ่งแพงนะ อันนี้มือสองมาลดไปเยอะเลยนะ เหลือ 60,000 กว่าบาทนะ จัดไฟแนนซ์ 70,000 เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวดูใต้คลิปอีกทีเนาะ โดยรวมถือว่าสวยเลยครับ ระบบเครื่องระบบไฟนะทำงาน 100% นะ ไม่ต้องกลัวนะครับนะ มาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ ที่ผมบอกไว้เลขไมล์ 29,000นี่ เลขไมล์ 29,000สวยๆเลยครับผมสวยๆเลยนะฟังเสียงท่อกันหน่อยเนาะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลย สวยเลย ลั่นๆเลยนะ <laughs> ใครที่ชอบเสียงก็จัดได้เลยครับผมนะ สามารถไปเปลี่ยนคนเดียวได้นะครับนะ ไปเปลี่ยนท่อได้นะ ใครที่ไม่ชอบท่อปลายอย่างนี้ก็สามารถไปเลือกปลายเปลี่ยนได้เพราะว่ามันสวมแค่หัวเฉยๆเนาะ แค่ปลายเฉยๆสวมแค่ปลายเฉยๆสวมง่ายเปลี่ยนง่าย สามารถเปลี่ยนคนเดียวได้เลยนะครับ ใครไม่ชอบสไตล์นี้นะ โอเคนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมนะ ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Yamaha MT-03 ปี 2018 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยนะครับผมนะ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ